วันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองนะครับ ทดลองว่าใส่ ล้อ ไอ้ร้อยหกสิบ ABS นะครับ ใส่กับ PCX ตัว ร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวประมาณ สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าคันนี้มีการปาด ปาดที่ครอบล้อออกนะครับผม มาดูว่ามันจะใส่ได้ไหมนะครับ ถ้าปาดออกแล้วมันก็จะเป็นคล้ายๆเรือน เรือนคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่นะ ตัวนี้นะ เนี่ย ลูกค้าคือลูกค้าเนี่ยเขาเอาไปใส่ รถ PCX ปีประมาณประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าเขาใส่ไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าบางโคนบางคน บางคนช่วงเนี้ยมันจะไม่ตรงกับล้อนะครับล้อมันจะเยื้องมาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองให้ดูว่ามันจะใส่ได้ไหมนะครับ เพราะว่าคันนี้เขาปาด อันนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเขาลองหน่อยมันใส่ได้ ขอลองหน่อย นี่ตัวดิส จะเข้าไปได้ ตรงนี้ เราต้องลองเป็นเฟรม เฟืองน่าจะเท่ากันแหละเพราะผมเคยใช้ <laughs> เพราะมันใส่หลายคันแล้วพี่แต่ว่าไอ้คันนี้เนี่ย แต่ล้อเนี่ยผมยังไม่เคยใส่ตัว ของ pcx ร้อยหกสิบ ตัว ABS เนี่ย ใส่ได้ นะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะใส่ได้ไหมนะครับ นะก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ นี่ผมก็ยืมรถพี่เขาลองนะครับพี่เขามาซ่อมท่อนะครับผมซ่อมท่อ ซ่อมไอชุดเฟืองท้ายนะผมก็เลย ยืมลองเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าด้านหลังมันจะตรงไหมนะครับ ลุ้นกันหน่อยนะ นี่นะเนี่ย อ่ะดูนะตรงล้อหลังนะครับ ตรงเดะเลยนะครับผมตรงเลย นะ นี่นะ ผิดจากที่พี่เขาส่งมาให้ดูนะครับพี่เขาบอกว่าของพี่เขาอะ ใส่ไม่ได้นะครับใส่แล้วมัน ใส่แล้วล้อมันเป๋มาด้านนี้มันเป๋มาด้านนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ใส่เข้าไปแล้วตรงเป๊ะเลยเพราะว่า เนี่ยพี่เขาปาด ปาดปีกตรงนี้ออกไปนะครับ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับสำหรับใครที่ยังสงสัยอยู่ว่าล้อ ABS ไอ้ล้อคลิกไอ้ล้อ pcx หนึ่งร้อยหกสิบ ABS เนี่ยมาใส่กับ รถ pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ไหมนะครับ นี่นะครับใส่ได้นะครับใส่ได้นะครับ ตามนี้นะครับผม ถ้าอยากให้ใส่ได้พอดีก็ใส่เป็นเรือนคลิกนะครับ คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับผม